ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพัก
เว้ยน้องเขียว
อู้ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ประเด็นคืออยู่อยู่ในฟาร์ม
ฮะ มีดาบป่ะ
มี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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซอมบี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟันให้แล้วกันรอแป๊บโอเคฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวภาคนี้นะครับเราจะมาทำเดี๋ยวภาคนี้นะครับเราจะมาทำ Farm แกะกันนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวไปช่วยเขา ฆ่า creeper ก่อน
เปอร์วันนี้เราน้องเปอร์ ดิกกี้ดิกกี้
เรียกเป็นหมาเลยถ้ามันมีหางนะ
อย่าแหลกสิตอนนี้อย่าแหลกสิ
นะครับเดี๋ยวภาคนี้เราจะมาทำ
วิ skeleton ยิงอีกชิปเป่งแล้ว
ทำ Farm แกะนะฮะถ้ามันยิง creeper ดิจะได้แผ่น เฮ้ยอย่าให้มันยิง creeper เดี๋ยว creeper วิ่งกลับไปหา skeleton คราวนี้พื้นเป็นรูแกะตายจบ
เป็นคือตอนนี้ผมจะวิ่งยังไงดีแค่ตอนยิงหัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูรอแป๊บหนึ่งนะครับทำ
มันแหลกด้วย
Farm แกะนะครับทำ Farm แกะโอเคนะฮะ ทำ Farm แกะออยอยู่ช่องไหนอ่าเจอละ
ได้แล้ว รอดแล้วครับจังหวะนี้
โอเค
ไป skeleton โดนเผาไว้ skeleton เผาเผาไว้ไว้เผาเผาเผาไปดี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 เออ
โอเคนะครับซึ่งเราก็นะฮะเจาะรูเอาไว้ซึ่งมีทั้งหมดสิบหกรูตามนั้นนะครับอันนี้จะเป็นรูใหญ่คือเป็นรูสีขาวซึ่งใช้กันเยอะสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ก็คือรูย่อยเราก็มี นะฮะเราก็ ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือได้วางแผนกันนะครับก็นั่นแหละฮะมีรูปภาพโผล่ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับไม่ต้องชมนะครับรูปภาพสวยนะเพราะเราสร้างโดยใช้ Google Drive นะครับ <laughs> วางแผนกันสดๆเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งช่องแรกเปิดแป๊บช่องแรกเป็นอะไรอ่ะอ้าว Google Drive หาย
ช่องแรกช่องแรก
อ่าช่องแรก <coughs> ตรงนี้นะครับจะเป็นสีเขียว
ช่องข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม
สีเขียวมะนาวนะฮะ
ต้องฆ่าตัวนี้ไหมฮะเนี่ย
เดี๋ยว ออยวางแผนยังไงเนี่ยตึบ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  ตึบ สีเขียว อ่า
มันมีอยู่สามตัวฆ่าไหมฮะ
โอเค ค่าค่าตัวหนึ่งค่าตัวหนึ่ง ค่าตัวหนึ่งโอเคนะครับอันดับแรกเราก็ใส่สีมะนาวเข้าไปนะครับก็คลิกขวาที่แกะนะครับมันก็จะเป็นการเปลี่ยนสีเย็บ เป๊บนะครับ
นอ
แล้วก็มีวีดไหม
ไม่ได้หยิบมา
ออยเข้าไปที่สถานีมันจะเราปลูกวีดไว้เล็กๆอยู่
ได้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 
นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับตัวนี้เราก็ใส่แคคตัสตัวนี้เข้าไปเย็บ เย็บนะครับฟังดีๆนะครับพูดว่าเย็บนะครับเย็บก็คือ yep เหมือนแบบอืมนะครับในภาษาอังกฤษนะฮะฟังให้มันออกๆนะเดี๋ยวมาหาเรื่องกันว่าพูดอะไร
มีหนามไหมฮะ มีหนามไหมฮะ มีหนามไหมฮะลงตัดเนี่ย
ฮะ
แต่จะมีหนามไหมฮะลงแคนตัส
<laughs> แกะพันไหนมีแคคตัสเดินเดินชนก็เจ็บตายดิอ่าช่องนี้สีเหลืองสีเหลือง
ตัวต้ม อ๋อนี่ไอวีเจอแล้ว
โอเคสีเหลืองเสร็จแล้วก็สีส้มนะครับสีส้ม ให้มันสวยงามฮะอ่าซ้ายสุดนะฮะแดง เป็นหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยสีแดงแกะน่ารักมากเลยออยเราชอบสีแดงมากเลยอะ ไม่
ดูครับแป๊บนึง
ดูดิมันแบบเป็นหนูหนูน้อยหมวกแดงอะโคตรน่ารักอะแล้วมันจิ๊ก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  นะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมองไม่เห็น <laughs> อยู่ไกลเกิน
อ่ะตัวนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับ
ไกลเกินเอื้อม
สีชมพูใช่ป่ะ
ให้อาหารเลยไหมฮะ
สีชมพูโอเคสีชมพูอ๋อสีชมพูน่ารักมากไอ้โลกใบนี้เป็นสีชมพู
อาสีชมพู
ไอ้หัวใจ เดี๋ยวตรงนี้เป็นสี
สีแดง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 
อึ๊บ
เฮ้ยสีแดงน่ารักสีชมพูน่ารักกว่า
แล้วก็ตรงนี้ สี สีส้วง <laughs> สีม่วงสีบอกจะสีส้มกับสีม่วงสีม่วงตรงนี้นะฮะโอ้โหสีม่วงเกย์ชัดๆสีม่วงนี่มันสีเข้มมากเลยนะเนี่ยอ่ะต่อไปโคโค่บีนนะครับ
สีส้วม สีส้วมเหรอ สีส้วม สีส้วม
<coughs> เหม็น
วิ
ต่อไปตรงนี้อ่าแล้วตัวนี้ก็เป็น
นี่มัน ลาแถวบ้านนี่หว่า สีน้ำตาลนี่มันลาแถวบ้านเลยนี่หว่า
แค่ วิลเลจเลยไหมตัวนี้ก็เป็นสีดำนะฮะเอาโหดำปีเลย
ลาแถวบ้าน
แล้วก็ตรงนี้เป็นสี เกรย์นะฮะ
สีเกย์เนี่ยอยู่ด้วยกันได้เพศผู้ทั้งคู่
<coughs> ไม่ครับเพศเดียวกันหมดอะจริงๆอ่าแล้วตัวนี้ light gray <laughs> ตึ๊บ
ไอเกย์เนี่ยชอบเกย์เออ
ตึ๊บโอเค Farm แกะตรงนี้ของเราเกือบเสร็จแล้วนะครับทำไงทำอะไรต่อ เออ
มีวีดอยู่สิบสองอันอะพอปะ
ไม่พอไปขยายภาพเอ๊ะ ยังไม่เสร็จนี่ ช่องนี้ทำอะไรขวาสุด lapis lazuli ไปออยกลับบ้านแล้วก็ไปเอา
ละ
wheat
ยาผิดอ่ะอาเกอร์หยิบวีดเอาแล้วกันเดี๋ยวนี้ไม่ให้
นะฮะเดี๋ยวเราไปไปด้วย ไปด้วย ต่อไปสีนี้เออมาดูสีนี้ก่อนสีฟ้าครามเราชอบสีนี้มากเลยสีฟ้าครามเอ่อตรงนี้ฟาร์มข้าวข้าวไม่พอใช่ไหมก็เราปลูกไว้นิดเดียวอ่ะเนาะ เอาไปกลับไปยังสถานีของเรา
หมดแล้ว ปังให้ไหมอ่ะ
ฮะ
ย่อยขนมปังได้ไหม
เออก็กลับขอใช่ไหม
ไม่ไม่ย่อยขนมปังทิ้งเป็นหญ้าเหมือนเดิมได้ไหม
<laughs> ปั๊บกลับไปบ้าน โอเคสีเราครบหมดแล้ว โอเคแล้วก็ไปเอาวีดวีดวีดปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งเก้าตา ตึงตึง คุณกำลังเข้าสู่บริ มาเพลงได้ไงเนี่ย โอเคสี เอาใส่ใส่ไปเถอะเนาะอ่าไปไว้ใส่ไว้ตรงนี้อ่ะ
วีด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 นกหวีดนกหวีดอย่าลืม
โอเคเรามาเอาละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าเอาเอาวีดไปตึ๊บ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 ยัดเข้าไปทั้งก้อนเนี่ยอ่ะเอาไปแฉบแฉบไป
ได้ต่อมา เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้หยิบมาก่อนขี้เกียจไงเผื่อมันคือมันไม่เยอะอย่างนั้นหรอกแต่ก็ ใส่เอาไว้อะเพราะว่าอนาคตเราต้อง
แล้ว ที่จัดขนล่ะ
ฮะ
จัดขนล่ะ
หยิบไปด้วย
ลืมเปล่า
<laughs> ลืมดิ
แน่แน่แน่
ไป เออลืมจริงๆอ่ะที่ตัดขนเดี๋ยวเราตัดให้ก็ได้ เรารำคาญอีกอะสกรีนสตีฟอีกอะ อันที่ตัดขนมีสองอันเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
เจอคนเดียวพอแล้ว
เออเพราะว่ามันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ skin สตีฟอีกแล้วขอเหอะออกจาก Nether แล้วให้มันแบบ กลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย
เอ้าทำไมโกลเด้นจมดิน
มันอ๋อเพิ่งรู้เหรอว่ามันเป็นชอบว่ายน้ำอ้าวแล้วออยทำไมต้องมาวาง netherrack ตรงนี้เนี่ยฮะมันอยู่กับพื้นก็ปล่อยมันอยู่กับพื้นไม่ดิเราโยนทิ้ง
อ้าวเหรอไม่รู้ว่ามันหลุดมาจาก
เออ
หรอก
เราขุด
มันฆ่ากันอ่ะก็
หา
มันฆ่ากันอ่ะ
อะไร
ซอมบี้กับโกเลม
เอ้า ก็ต้องฆ่าดิ
เดี๋ยว ไม่อยากเห็นมันฆ่ากันเดี๋ยวขอดันแป๊บนึง
อ๋อ โอ้
ดันแป๊บดันแป๊บ
ดันเหรอ
ใช่
อ๋ออยากรู้ไหมทำไง
ทำไง
ดูแล้วนะ ดูแล้วนะ ฮึบ
จะวิ่งอ่ะ สี่คูณร้อย <laughs>
ก็เลยหาย
นู่นนู่นนู่น
เย่เย่เย่ไอแคนแกเลงก็ว่าตูเต้โกเลมมันไม่ฆ่าออย ออย
ก็เลยไม่เห็น
หาเรื่องแล้วไหมล่ะ หาเรื่องแล้ว
ก็เลยไม่เห็น ไอ้ก็เลยตบแล้วก็เลยตบแล้วตัวหนึ่ง ไหนแล้ว
หาเรื่องจริงๆ
ใจเย็นใจเย็นพวก
ไปออยไป
ใจเย็นพวก
โกเลม นายไปนู่นเลยออยไปกลับออยเราหาเรื่องไหมฮะ
หาเรื่องสุดๆ
ก็ออยอยากดูไหมล่ะ
ตัวหนึ่งอะอยากเห็นอะ
อยากดูใช่ไหมเดี๋ยวลากไปตู้มันมาลูกอุ้ย ไม่ทันทำอะไรเลย
บ๊ายบาย
มาแล้วพี่บิ๊ก
ตบตบหน้าสั่น ตบหน้าสั่นเลยฮะ
แค่นั้นแหละ เออ เห็นยังพอใจยัง
เข้าใจแล้วไปไป
ไป แล้วตอนนี้พี่ซอมบี้ก็เกลียดเราแล้วอะดิตอนเนี้ย
ไปหยองดิแค่ห้านาทีไม่ใช่เหรอ
ฮะ แต่ก็ยังดีที่ใส่ชุดเกราะนะงั้นมันก็คงฆ่าเราไปแล้วอ่า skin เรากลับมาแล้วเย่เย่เย่เอาไป งั้นเดี๋ยวออยออยเป็นคนให้อาหารแกะนะ
ไปกินผม หนึ่ง ได้ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราเป็นคนตัดขนแล้วเดี๋ยวมาแปะไว้ข้างบนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาแปะไว้เป็น ขอบขอบไว้อะไรประมาณเนี้ยให้รู้ว่าเนี่ยมันคือสีอะไร
สัญญา สีทนได้
โรงพยาบาลบ้า
อยู่ทำอาหาร
อุ ตัดแชบ ตัดแชบ แล้วเราก็มาวางตรง
กลายเป็นสีขาวแล้วอ่ะ
นี้ มาวางตรงนี้ แล้วก็ชึบแชบ
โอ้โหมันน่ารักเหลือเกิน
ชึบแชบ Farm แกะแบบชั่วคราวนะฮะก็ไม่มีอะไรมากชึบแชป แล้วเดี๋ยวว่างๆก็เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวในภายภาคหน้านะครับเราจะมาทำเครื่องคัดแยกขนแกะอัตโนมัติคือเราก็จะมีเครื่องคัดแยก item แล้วใช่ไหมฮะเรายังไม่ทำเรามาทำเครื่องคัดแยกขนแกะก่อนนะครับส่วนขนแกะถ้าลูกออกมามันก็จะเป็นสีตามที่พ่อแม่มันเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติ พ่อสีขาวแม่สีดำลูกออกมาก็สีเทาอะไรประมาณเนี้ยคือเป็นการผสมสีอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เราก็ปักตรงนี้ฟึบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบก็ถ้าว่างๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนเองก็ได้หรือเดี๋ยวเขาว่างใช้งานแรงงานออยนั่นแหละเปลี่ยนขอบเหมือนไอ้สีขาวอ่ะไอ้ตรงใหญ่ๆเห็นป่ะเมื่อกี้
อ่า
นั่นแหละก็เปลี่ยนขอบเหมือนกันนะให้มันสวยๆแบบให้มันดูดีๆหน่อยอ่ะเออไหนๆก็ทำแล้วก็
ดูดีมีออร่าใช่ไหมฮะ
เออ ชึบชึบ ตึบตึบถ้าใช้ที่ตัดนี่มันก็ได้ประมาณสองอัน ต่อครั้งหรือไงไม่รู้ ปักท็อต แชบ ออยขุดขอบไปให้หน่อยดิ
ขุดขอบเหรอ
เออ
ตรงไหนอะ
ขอบของ
ส่องแป๊บ
ขอบของไปดูอันแรกๆอ่ะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าฮะก็คือขุดเอาไว้แล้วเราก็วางได้เลยอะไรเงี้ย อืม เฮ้ยออยไม่ต้องขุดดีกว่าเดี๋ยวแกะออก <laughs> ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุด
อ่าโอเคโอเค
ลืมไปว่าแกะมัน เอ๊ะมันออกป่ะมันกลัวมันออกอ่ะมันออกอยู่แล้วล่ะ
ออกได้ก็ออกหมดอะจังหวะนี้
อ่าเดี๋ยวเราขุดเองแล้วกันเอา shovel มาได้ป่ะ มี shovel ป่ะเออ
ได้
shovel มา มีตั้งแต่แรกก็ไม่บอก <laughs> มีท็อตป่ะโยนมาให้ด้วย
อ้าว อะไรนะ
ท็อตท็อต
ปักให้ก็ได้ตรงไหนบ้าง
ก็เราต้องพอเราวางขนแกะเสร็จเราก็ต้องปักไงเฮ้ยเฮ้ยมันจะออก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 อ้อยอ้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยอย่าตีแกะนะอย่าตีแกะนะอย่าตีแกะนะเออไอแกะบ้านี่เออลงไปลงไปเออลงไปสิ
หรือมันลง ดัน ดัน มาเลยมันขึ้นมาเลย
ลงไปสิ ทำไงดีอะ ต้องรอให้มันล้มเลิกความคิดในการที่จะออกข้างนอกก่อนอะ
ทำไมอ่ะ
คือ เอาเป็นเอาเป็นว่าทางเชิงลึกในการของ Minecraft แล้วกัน คือถ้าสมมติอย่างเงี้ยมันจะไม่ออกแต่เมื่อกี้มันพยายามออกเพราะว่ามันมีทิศทางแล้วอ่ะจ้างมันเถอะนะมันเป็นเชิงลึกปล่อยมัน โอเคตรงนี้เสร็จแล้ว
ให้โชเวลไปเจอก็ไม่ใช้
ออยออยออย ไปช่วย ที่ตัดขนก็เอามาอันเดียวอีกเออ เออเออ สีชมพูเย่เย่เย่ ชึบชึบอย่าออกเชียว แชบแชบแชบเฮ้ยออย แกะออก
ครับ
<laughs> แกะสีแดงนี่มันเป็นอะไรเนี่ย
ออกมาได้ไงวะ รู้สึกว่าไอตัวนี้มันดื้อเหลือเกิน เอ๊ะทำไมไม่ออกลูกอ่ะ
อย่า อะ
ไม่ได้ตัวเดียวมาคอมกันเหรอ
นั่นไง อ่า
ตัดเหรอเอ๊ะตัวไหนยังไม่ตัวเดียวอีก
อ๋อไม่ได้
เออไม่ได้ตัดแกะแกะสีส้มเหรอไม่ได้ตัดขนมันเหรอ
หึ
ขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่มันมันขึ้นแล้วพอมันกินหญ้าพอขึ้นพอมันกินหญ้าขนก็ขึ้นไง โอเค
สีส้มมันก็ตัดด้วยแล้วกัน
ตัดแล้วมาเดี๋ยวทำให้มันให้มันให้มันแบบอบอุ่นกับชีวิตบ้างได้ไหมเนี่ยฮะ
ตัดอีก ขึ้นใหม่แหละ ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นพวกซาดิส
อันนี้ขนแกะสีขนแกะได้นิดเดียวเองสีม่วง สีเกเกงก
นี่แหละอืม เอ๊ะตัวนี้ก็ไม่มีลูกเอ๊ะเมื่อกี้ผมให้หมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ออยกินลูกไปเหรอให้ตายเหอะ
ใจเย็นใจเย็นไม่มีแถวนี้ไม่มีน้ำใจเย็นเย็น
ทำไมออยเป็นอย่างเงี้ย หึ
นี่ไงมีลูกแล้วนี่ก็ไม่มีลูก
ตึบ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 
แต่มีแล้ว มีแล้ว
ตึบตึบ
มีแล้ว และสีขาวต้องเพิ่มไหมฮะจำนวนลูกเนี่ย
ข้าวขาวไม่ต้องหรอกเยอะพอแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็ขึ้นมันก็แป๊บเดียวขนมันก็ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเปลืองเออออยโยนโยนทอสให้หน่อยดิทอสแล้วหมดแล้วอ่ะ
ได้ได้
อ่ามีอยู่มีอยู่มีอยู่ไม่ต้องชุดหนึ่งเนี่ยโอเคไม่ต้องละโทษที เต็บเต็บ หรือว่าระหว่างนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาออยเดี๋ยวเปลี่ยนขอบให้หน่อยดิ
ได้ฮะ
อือฮึไปไป
ส่ง
ไม่มีอะดิไปเผาหินไปเผาหินเอาไม่ใช่เปลี่ยนขอบก็คือ
ส่งกันไกลมา
ขอบหินแบบนู่นอะไรประมาณเนี้ยได้เท่าไหร่นั้นนะเดี๋ยวเรามาทำต่อ ขอบหินอะไรประมาณเนี้ยเออไม่ต้องก็ได้
กินยังไงวะ
หินน่าออยไปดูขอบนะเห็นป่ะมันเป็นอย่างนั้นอะทำอย่างนั้นอะ
นั่นแหละเนี่ยเหรอ
ใช่ใช้แสบต่อเป็นอย่างนั้นอะให้มันสวยๆอืมแบบนั้นอะ
เดี๋ยวไปส่องครับ
ตึ๊บตึ๊บ มับ
ประเด็นคือไม่มี copper ติดตัวเลย
ก็คงต้องกลับไปบ้านเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราทำเองตึ๊บตึ๊บ
ไปเอาให้ เดี๋ยวมาช่วย
เออฮะ
เอานี้เถอะก่อนก็ได้ที่เรื่อง
อืม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บขนแกะแล้วเดี๋ยวภายภาคหน้าอันนี้ Farm แกะนะครับมันต้องเนี่ยแหละ แต่ก็ต้องปักทอได้สว่างด้วยนะงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวแบบ creeper เข้าไปอยู่ใน Farm แกะเข้าใจไหมฮะแล้วเวลามันระเบิดทีนี่แกะกระจาย
แกะบินแกะบิน
<laughs> Sheep can บินได้กันเลยทีเดียวอ่ะจริงๆเออนี่สีอะไรเนี่ยสีชึบ ชับ อืมขาดไปอันหนึ่งเก็บก่อนมับ โอเค เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะทำเป็นโดมให้มันเด่นกว่านี้ดีไหมอะไรประมาณเนี้ย แบบเวลามองไกลๆจะได้รู้ว่าแบบมันสีอะไรคือตอนนี้กำลังออกแบบอยู่ว่าจะทำไงดี อืม อืมชึบ แชบ ตัดขนแกะตัวหนึ่งก็ได้ประมาณสองอะนะอันนี้ถามว่าทำ Farm แกะไปทำไมนะเผื่อแบบ เอาไว้ทำแบบงาน art art อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
อืม อืมอืม
เห็นเขียวๆนึกว่า creeper
เออ ขนลุก ออยมี Farm แกะตรงไหนมืดปักท็อตเลย
ได้จัดไป
ตรวจสอบเลยตรงไหนมืดปักท็อตเลย ออยบอกว่าเห็นเขียวๆนั่นก็เริ่มระแวง อ่า ตรงนี้นะครับเราก็มองเอาอะว่า อ้าว สีฟ้านี่ยังไม่ได้ทำแล้วเนี่ย
เรื่องตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเนี่ย
ตึ๊บตึ๊บ ตรงกลางเรายังทำไม่หมด ลืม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  ฟึบฟึบฟึบ โอเคนะครับ ฟาร์มของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในภายภาคหน้านะครับ เราจะมาทำเครื่องคัดแยกขนแกะนะครับ มัน มันดียังไงเนี่ย ไอ้เครื่องคัดแยกขนแกะ คือบางครั้งเนี่ยเวลาเราตัดขนแกะเราก็เดินเดินแล้วก็ตัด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 ไปใช่ไหมฮะ แล้วบางครั้งเวลาเราเก็บเนี่ย หรือเวลาเราสร้างอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมานั่งแบบแยกสีใช่ไหม ซึ่งมันมีตั้งกี่สีอะ สิบหก ใช่ป่ะ แยกกันตายอะใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำเครื่องคัดแยกสีอัตโนมัติแล้วเก็บ เก็บอัตโนมัติเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบ ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเป็นระบบระเบียบนะฮะ ไม่รกรุงรังนะครับ โอเคฮะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ การทำ Farm ขนแกะนะครับ ก็อันนี้คือมันก็ทำแบบง่ายๆใช่ป่ะล่ะ มัน มันไม่น่าสอนเลยนะไอ้ฟาร์มทำขนแกะเนี่ย โอเคก็ไม่รู้ชิวเรื่อย
ชิวๆเรื่อยๆแต่หาอุปกรณ์ยากหน่อย
ๆ ก็เผื่อไม่รู้ว่าใครจะทำยังไงนะครับ ก็เนี่ยเป็นวิธีการทำแบบ มักง่ายที่สุดแล้วนะ เป็นวิธีการทำแบบมักง่าย หรือแบบสิ้นคิดมากที่สุดก็ว่าได้นะ ก็คือขุดรูไว้ คือถามว่าระหว่างขุดรูกับใช้รั้วอันไหนดีกว่ากัน แนะนำให้ใช้อย่างนี้มากกว่า เพราะอย่างนั้นคือบางครั้งพวกสัตว์อะไรประมาณนี้มันชอบติดรั้วบักรั้วไง แล้วมันก็หลุดออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวสีชมพูไปผสมกับสีขาวอะไรเงี้ย แล้วมันจะปวดหัว เพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะครับ คือถ้ามันจะบักมันก็บักจมดินตายไปเลย
โหดร้าย
โอเค นะครับโอเคครับเสร็จสิ้นไป
ปักจมดินตายไปเลย
เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามชมมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไป